หนึ่งเหมือนเสาธงไหนหนึ่งอยู่ไหนเอ่ยโอเค
สองเหมือนเป็ดลอยน้ำ
ต่อครับ
สองเหมือนเป็ดลอยน้ำ
นะเรียงหัวให้ถูกนะลูก
อ้าวสามเหมือนนกบิน
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
สามเหมือนนกบินอยู่ไหน
ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดอีกทั้งแปดและเก้าสิบอีกทั้งแปดและเก้าสิบนับอีกที
อ้าวสี่เหมือนเก้าอี้
นับอีกที ไหนร้องหน่อยสิร้องให้ฟังหน่อยเร็ว โน่นนก บินมาลิบลิบ
ห้าเหมือนขอบแขนเสื้อ
นกกระจิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า อีกฝู
วางให้ถูกต้องลูกวางให้ถูกวางให้ถูกก็วางยังไง
งบินล่องลอยมา หกเจ็ด
เอาหกหัวขึ้น
แปดเก้าสิบตัว
เออหกหัวลง
นู่นเกต นั่งรับอยู่หรือเปล่า
ลองลูกลอง เอาเจ็ดปากกา
ใช่เปล่า
เจ็ดปากกา
น้องเกต คนไหนน้องเกตเอ่ย อุ้ยน้องเกตหลับไปแล้วค่ะ น้องเกตหลับหรือยังคะ
เจ็ดปากกา
ไหนโบกมือหน่อยแล้ว
แปดวงกลมสองวง ไม่ทันเลยเหรอคะ
เก้าเอาแปดวงกลมสองวงค่ะ
แปดวงกลมสองวง หัวผิดลูกเลขแปดอะ
ข้างบนต้องกลมๆเล็กๆอืม
ต่อไปเก้าหัวขึ้น
เก้าอยู่ไหนนะเอาวางเก้าให้ถูกนะลูกหัวขึ้นเป็นยังไงเอ่ย
สิบมีหนึ่งนำศูนย์
ต้องเลื่อนเก้าไปข้างหน้าหน่อยแล้วมั้ง
เอาเก้ามาวางนี้เอาเก้ามาวางนี้ แล้วก็สิบขยับมา
อ่าสิบต่อท้ายเก้าเลยลูก
อ่าแล้วนับด้วยหนึ่งเหมือนเสาธง
หนึ่งเหมือนเสาธง
อ่า
สองเหมือนเป็ดลอยน้ำสามเหมือนนกบินสี่เหมือนเก้าอี้ห้าเหมือนหอแขนเสื้อหกหัวลงเจ็ดปากกาแปดวงกลมสองวงเก้าหัวขึ้นสิบมีหนึ่งนำศูนย์
ถูกไหมครับเพื่อนๆอ่ะถูกปรบมือให้หน่อยเยี่ยมมากเลย
โอเค ถูกไหมคะน้องทอนถูกไหมลูก ถูกถูกถูกไหมครับ อ่าป้าไปนั่ง
อ่าต่อไปคิวใครเอ่ย
น้องทอน
อ่าปาน้องทอนเชิญครับ